เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2568 ณ ห้องประชุมทานตะวันชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดลพบุรี อาจารย์นฤทธิ์ประจงแต่งผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรม และคุณภูมาดาผลนิโครธนักประชาสัมพันธ์ชำนาญการ และปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งหัวหน้างานสื่อสารองค์กร กองกลางสำนักงานอธิการบดี เป็นผู้แทนมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี พ.ศ. 2569 ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการจัดงานและภาคเอกชน โดยมีคุณปรัชญาเปปตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานการประชุม ซึ่งมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วยการพิจารณาปัญหาอุปสรรค และข้อเสนอแนะที่เกี่ยวกับการจัดงานในปี พ.ศ. 2568 เพื่อเป็นแนวทางในการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ในปี พ.ศ. 2569 การพิจารณากิจกรรมในช่วงก่อนและระหว่างการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี พ.ศ. 2569 การพิจารณาการเชิญประธานพิธีเปิดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ปี พ.ศ. 2569 และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเข้าร่วมพิธีเปิด โดยงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี พ.ศ. 2569 มีกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 13 ถึง 22 กุมภาพันธ์ 2569 และจะมีพิธีเปิดในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2569